สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำพริกหมูสับอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะจะทานกับผักสดหรือว่าผักต้มก็อร่อยมากๆเลยนะคะค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะเนื้อหมูบด น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวพริกป่นใบมะกรูดซอยหอมซอยแล้วก็กระเทียมซอยค่ะจากนั้นก็จะนำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะเติมน้ำมันลงไปก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะจะนำหอมและกระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะน้ำมันตรงนี้เราก็จะไปผัดหมูต่อนะคะไม่ได้ทิ้งค่ะแล้วก็นำกระเทียมลงไปเจียวค่ะเจียวให้หอมเลยนะคะแล้วก็ตักมาพักไว้ก่อนค่ะแล้วนำหอมลงไปเจียวต่อค่ะเสร็จแล้วก็จะนำหอมและกระเทียมเจียวลงไปโขลกค่ะตามด้วยหมูบดหมูบดอาจจะสีซีดนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งนำออกมาจากช่องฟรีซค่ะตามด้วยพริกป่นแล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะจากนั้นก็จะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะใส่น้ำตาลตั้งแต่ตอนนี้ก็จะได้ละเอียดเข้ากันได้ดีนะคะดีกว่าที่เราจะไปใส่ตอนเราผัดหมูค่ะบางทีน้ำตาลอาจจะละลายไม่หมดนะคะสำหรับการโขลกหมูนะคะจะชอบละเอียดหรือไม่ละเอียดก็แล้วแต่เราเลยค่ะเสร็จแล้วก็นำกระทะที่เราเจียวหอมและกระเทียมขึ้นตั้งไฟค่ะด้วยไฟกลางนะคะแล้วนำหมูที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยค่ะถ้าในหมูบดเขามีเนื้อเยอะก็จะมีน้ำมันออกมาน้อยนะคะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกค่ะพอหมูสุกเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะเติมน้ำปลาลงไปค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำสุกลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลเราก็ใส่ตั้งแต่ตอนที่เราโขลกหมูแล้วค่ะ ให้มีน้ำพอคลุกคลิกก็พอนะคะ แล้วก็จะมาชิมรสดูค่ะว่ารสชาติได้หรือยังนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็จะเติมใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกหมูสับอร่อยๆค่ะ จะทานกับไข่ต้มปลาทอด ผักสดหรือว่าผักลวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ